บทภาวนาวิงวอนขอพระแม่มารีในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ข้าแต่พระแม่มารี พระแม่ทรงส่องสว่างบนเส้นทางของลูกทั้งหลายเสมอ ทรงเป็นดั่งเครื่องหมายแห่งความรอดพ้นและความหวัง ลูกทั้งหลายมาขอพึ่งพาอาศัยพระแม่ ผู้ทรงเป็นสุขภาพของบรรดาผู้ป่วย ผู้ประทับอยู่ณเชิงกางเขน ทรงอยู่ใกล้ชิดกับความเจ็บปวดของพระเยซูเจ้า และพระแม่ผู้ทรงรักษาความเชื่อไว้ได้อย่างมั่นคง พระแม่ผู้ทรงเป็นความรอดพ้นของลูกทั้งหลาย พระแม่ทรงทราบดีถึงความจำเป็นของลูก และลูกไว้ใจว่าพระแม่จะทรงประทานให้ เช่นเดียวกับที่เมืองคานา แคว้นกาลิลี เพื่อว่าความชื่นชมยินดีและการฉลองจะกลับมาอีกครั้ง หลังจากช่วงเวลาแห่งการทดลองนี้ พระมารดาแห่งความรักของพระเจ้า ขอโปรดช่วยลูกทั้งหลาย ให้ลูกได้กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และกระทำสิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสแก่ลูก พระองค์ทรงรับเอาความทุกข์ทรมานของลูกไว้กับพระองค์ และโดยอาศัยกางเขน พระองค์ทรงรับความทุกข์โศกเศร้าของลูกไว้ เพื่อนำลูกไปสู่ความชื่นชมยินดีแห่งการกลับคืนชีพ พวกลูกขอหลบภายใต้การคุ้มครองของพระแม่ พระมารดาของพระเจ้า โปรดอย่าทรงเมินเฉยต่อคำภาวนาของลูกทั้งหลาย ผู้กำลังตกอยู่ในการทดลอง และโปรดช่วยลูกทั้งหลายให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวง โอ้พรหมจารี ผู้ทรงเกียรติและทรงบุญยิ่งนัก